ครับกะ สวัสดีเช่นเคยเนาะครับผม กับช่องลุงทองเกษตรอินทรีย์คือเก่า มื้อนี้ลุงทองกะได้มา เบิ่งผลงานฝนตกเมื่อคืนเนาะครับผม เมื่อวานเมื่อวานตอนค่ำๆเนาะ ครับกะอยู่ทางบ้านกะรู้สึกว่าตก ตกได้น้ำแน่พอสมควรเนาะครับผม พ่อลุงทองออกมาหน้าห่างจากหมู่บ้านประมาณสี่กิโลเนาะพี่น้อง กะแหงกันเตือนคือเก่าพี่น้องเนาะอืมนี่ เพิ่นก็ได้แต่ความชื้น เนาะครับผมบ่มีน้ำพี่น้อง ครับผมตกอีก จากเถื่อบัวนี่พี่น้องจังสิมีน้ำเนาะ ครับผมนี่กะ ผลงานของฝนตกเมื่อวานตอน ค่ำๆเนาะครับผมนี่ นี่สภาพ ดินกะยังแห้งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมแต่ว่าเขากะ สูง เลยเข่าแล้วเด้อพี่น้องนี่สูงเข่าสูงเลยเข่าแล้ว เข่ามะลิน้อยครับผมก็ขอร้อยสิบห้า นะครับข้าวหอมมะลิ ร้อยสิบห้านะครับผม นี่ กับประมาณนี้ครับงาม งามดีพี่น้องงามดี นะครับผมบ่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยใส่พี่น้อง <laughs> บ่จำเป็นเลย นะครับจำนี่ก็ จำนี่ก็พอแล้วพี่น้องจำนี่ก็พอแล้วนะครับเนาะ นี่เป็นยังเขียวสดใส บ่มีโรคมีภัยพี่น้องสดใส นะครับงาม นี่ กับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ลมแห้งแห้งพี่น้องนี่ ทางบ้านลุงทองนี่ลมแห้งขนาดเลยครับเบิ้ง ใบขาวปิวแวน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 อยู่นะครับ แต่มื้อนี้ก็สิตกอีกบ่พี่น้องพยากรณ์อากาศเพิ่นบอกว่าฝนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในตำบลตะเคียนวันว่า นะครับสิเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีกบ่เนาะครับเนาะ ตกมาแห้งๆจากชั่วโมงหนึ่งนี่ก็จะนักๆนี่ก็พอแล้วเนาะพี่น้อง น้ำก็น่าจะมีนะครับผม ในน้ำขังหญ้าในหน้าลุงทองอยากได้น้ำขังหญ้า นะครับหญ้าเพิ่นกับว่าท่านใหญ่พี่น้องแต่ในน้ำหลายๆมาขังไว้จัก เก้ามือสิบมือนี่ก็เป่งออกนี่ก็คงจะดีเนาะครับผม หญ้าเพิ่นก็สิได้ยุบโตลงเนาะพี่น้อง ครับผมนี่ บ้านพี่น้องตกบ่น้อครับทางอีสานตอนบนเฮา ครับ ศรีสะเกษบุรีรัมย์ อุบลตกบ่น้อครับผมแต่ว่าทางสุรินทร์เมื่อวานนี้ บ้านลุงทองนี่ก็ตกพอได้น้ำอยู่เด้อครับอยู่ในหมู่บ้านแต่ว่าอยู่ใน ทุ่งนาห่างออกมาสี่กิโลเมตรนี้ บ่ปานใดเนาะครับเนาะ บ่เห็นมีน้ำขังในนาเลยเนาะครับผมสงสัยเปิ้นแห้งด้นเนาะพี่น้อง การตกซ้ำนี่ก็คงจะบ่มีน้ำไม่เห็น <laughs> นะครับก็คงจะตกมาอีกติดต่อกันหลายๆมือเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมอ่ะ กะลุงทองก็ได้มาอัปเดตให้พี่น้องในเบื้องซ้ำนี้เนาะครับเนาะ อืมเขาก็ดูดีครับผมสวยงาม ฉีดปุ๋ยทางใบให้เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับผม ลุงทองก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งดอก นะครับผม ลุงทองมาฉีดพ่นย่ำแรงย่ำกลางแรงคำๆนะครับผม อ่ะกะตำนี้แหละครับ สวัสดีครับ